เราในความรู้สึกคนไทยว่าแล้วทำไมตัวรัฐมนตรีพูดอย่างนั้นท่านสำนักข่าวมันจะมาเต้าเขียนเทียนอย่างนี้ไม่ได้ ก็เลยไม่อยากไปนั่นต่อปล่อยให้มันเป็นบท คำถามมันจบเพียงเท่านี้ดังนั้นเราก็รู้ว่าสิ่งหนึ่งที่พอเขารีบเสพข้อมูลเขากลัวว่าผลมันจะขยายลุกลามเนี่ยอาจจะคิดเยอะแต่อย่าลืมว่าคนไทยเองก็จะมีความรู้สึกต่อท่าทีต่อบทบาทของมาเลเซี่ยไปไม่น้อย
ใช ใช่
นะครับเฮ้ย
ค่ะ
ก็จะมีคนไทยส่วนหนึ่งเขาบอกว่าเนี่ยคุณวางตัวเนี่ยแบบเออรักษาความเป็น
ไม่เป็นกลางอ่ะ
ไม่เป็นกลางบอกเหมือนจะเป็นกลางแต่ไม่เป็นกลางจริงๆ ส่วนหนึ่งที่ผมทราบจากข่าวกรองคืออะไรไหมว่ากัมพูชาเล่นพยายามใช้โล่มนุษย์
อืม
เหมือนว่าเอาทหารอยู่กับพลเรือนน่ะหรือว่าทหารจะคุ้มครองให้แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นหลักประกันเลยตรงนี้ก็ขอแก้ข้อห่วงใยข้อข้อคำวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไมตอนนั้น ในทหารตรงส่วนหน้าตรงพื้นที่ตรงนั้นทำไมไม่ทำการประทะทันที
ค่ะ
เพราะเราเห็นแล้วว่ามีพลเรือนที่ยังไม่ทราบฝั่งนู้นนะนะประชาชนชาวเขมรไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นยังอยู่ตรงนั้นแล้วมีแนวโน้มว่า รอบนี้ถ้าเขาจะเอาคืนก็จะเอาเรื่องกรณีเนี่ยเพื่อมาหักล้างกรณีที่เกิดขึ้นที่กันทราลักษณ์
อืม
ยี่สิบสี่กรกฎาคม
คือเขาอะพยายามที่จะเอาเรื่องนี้มาเบี่ยงเบนเหตุการณ์ที่
ใช่
ครับ
ชายแดนฝั่งอีสาน
ใช่
ถูกไหมคะเพราะว่าพอเกิดเราน้องทหารขาขาดจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์สิบพฤศจิกายนล่าสุด
ใช่
ปรากฏ สิบสอง พฤศจิกายนเกิดเหตุการณ์เขาพยายามที่จะเหมือนกลบข่าวอะ
ใช่ ครับ
เออกลบข่าว แต่อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจเขามีการรายงานนะคะ ฝั่งกัมพูชาบอกว่าเขาบอกว่าประเทศไทยใช้ปืน อาร์ พี ดี
อ่า
ยิงเข้าไปแหมย้ำเหลือเกินทุกหน่วยทุกฝ่ายของกัมพูชาบอกเราใช้ปืน อาร์ พี ดี ยิงเข้าไปพลเรือนเขาได้รับบาดเจ็บ
อืม
อาร์ พี ดี เรามีด้วยเหรอคะท่านกนก
ไม่มีครับเป็นปืนของเขา
มันเป็นปืนของ
ของกัมพูชา
โซเวียตรัสเซีย
ฮะ ในค่ายเขา
เออ เพราะเราไม่ได้รับจาก
ของเราจะอาวุธเราเนี่ยใช้จากค่ายของยุโรป
อ๋อ
นะครับก็จะมีบางส่วนของพวกอิสราเอลก็มีนะครับ
ค่ะซึ่งไม่ได้ใช้ อาร์ พีดี
ไม่ใช่ไม่ใช่
ซึ่งจริงๆเนี่ยมีมีท่านนันทิวัฒน์สามารถอดีตรองผู้อำนวยการข่าวกรองบอกว่าถ้าเกิดเราใช้ของเราเนี่ยกระจุยแล้วป่านนี้ไม่เหลือมาขับรถไปเองได้แบบนี้นะคะ
คุณเมย์คุณเมย์ผมไม่เคยเห็นว่าคนถูกยิงอะใส่ใส่แว่นดำขับรถไปเองเนี่ย
เออ
คือมันดูหล่อเกินไปอ่ะ
เออนั่นแหละสิใช่ไหมคะถ้าปืนกลเราเนี่ยป่านนี้ไม่เหลือแล้วนะคะ
ใช่
เออใช่ไหมคะแล้วก็เรื่องของผู้เสียชีวิตนี่ยังไม่เห็นสภาพศพเลยนะคะ
อืม
คือมันผิดผิดผิดปกติผิดธรรมชาติคือการที่คนบาดเจ็บเนี่ยต้องรีบไปทันทีไม่มีเวลามาแต่งองค์ทรงเครื่องดูหล่อก่อนจะเข้าโรงพยาบาลเนี่ย
อืม
คือ
คือเขาคิดว่าโลกทั้งโลกมันโง่นะคุณเมย์
คือคือถ้าเกิดโดนยิงน่ะหมวกหมวกไม่กระดิกเลยนะ
ใส่แว่นด้วยต้องดูหล่อด้วย
แว่นตาดำก็ เออแว่นตาดำก็ขับรถไปเองได้ด้วยนะ
มัน ขับรถไปเองด้วย
ขับรถเองได้เออ
เออขับรถไปเองได้ด้วยแล้วแถมตอนภาพอยู่ใน
สุดยอดมาก
ไอ ซี ยู มีคนเข้ามาจับโป๊ะนะคะภาพอยู่ใน
อืม
ไอ ซี ยู อ่ะเออนี่เขาไม่ต้องเอาคณะ AOT เข้าไปสังเกตการเขาไม่ต้องใส่ ปกติ ไอ ซี ยู นะบ้านเราหรือบ้านเขาไม่เหมือนเรานะ
ฮะ
ครับ
เขาเราต้องใส่เอ่อ
สายออกซิเจนสายอะไร
ใส่ออกซิเจน
แมสเลย
ฮะ
ไม่แล้วคนเข้าไปเยี่ยมต้องใส่แมส
ใช่
ต้องมีฆ่าเชื้อ
ครับ
เพราะ ไอ ซี ยู เขาต้องแบบเอ้าไม่กลัวติดเชื้อหรอ
ครับ
แล้วก็ให้สัมภาษณ์นักข่าวเป็นคู่แคร์เขาบอกว่าตรงนี้คือคนไข้วิกฤตแต่ว่าตัวผอ.โรงพยาบาลที่นู่นยังยืนให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
นี่โอ้โหก็ยังเข้าไปกันหมดเลย เออมันแปลว่าอะไร
เนี่ยมันก็เลยคือว่ามาตรฐานสาธารณสุขแต่ละประเทศไม่เหมือนกันอ่ะผมพยายามจะแถช่วยนะ
เออ
ก็คงจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าถ้ามาตรฐานสากลระดับโลกมันทำกันไม่ได้
นั่นน่ะสิ
มาตรฐานสาธารณสุขของเขาอาจจะเป็นแบบนั้นแต่จริงๆเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วคือเห็นข้อสังเกตอะทุกอย่างมันใหม่เอี่ยมมันอะไรจัด ไม่อยากจะบอกว่าจัดฉากนะครับหรือคนที่เชี่ยวชาญวงการแพทย์ก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้ห้องวิกฤตมันมันนอนจับรักษารวมกันอย่างเงี้ย ใช่ไหมมันเคสมันต้องมีการดูรายละเอียดว่าโดนตรงไหนจุดไหนเนี่ยดูนอนอยู่ด้วยกัน
สายเสยไม่มีนะออกซิจงออกซิเจนให้แบบวิกฤตเนี่ยเหมือนเหมือนเป็นห้องผู้ป่วยรวมอ่ะ
อ่า
ครับ
เออเนี่ยนะคะยังไม่พอมีนอนยิ้มด้วย
นอนยิ้ม
ฮะ
อมยิ้ม
โอ้สงสัยหลับฝันดีสบายเลยมีนอนยิ้มด้วยนะคะกำลังจะถามว่าเอ๊ะยังไงอ่ะมันเป็นสื่อสำนักข่าว
อืม
เออเราก็เป็นสื่อด้วยกันเขาก็
หรือหรือไปคล้อยตามของคุณมาลีที่มาแถลง
เออ
ใช่ไหมคุณมาลีก็บอกเป็นระเบิดเก่าที่ไฟใช้ในการสู้รบตกค้างอยู่
ค่ะ
ว่าอย่างนั้น
อืม
แต่ชนิดระเบิดไม่เหมือนกัน นะครับเพราะว่าถ้าเป็นระเบิดเก่าที่ผมเคยทำงานอยู่ในพื้นที่นั้นนะครับ
ค่ะ
ประมาณปีสามสอง สามหกนะครับตอนนั้นก็ยังสู้รบกันอยู่ ระเบิดของฝ่ายเขมรแดงที่เขาวางเนี่ยจะเป็นของค่ายจีน
ค่ะ
ค่ายจีนแต่ที่เราเห็น พี เอ็ม เอ็น เนี่ยมันเป็นค่ายรัสเซีย มันไม่เหมือนกัน
อ๋อ มันคนละยุคคนละสมัย
ครับมันไม่เหมือนกันสีก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าของจีนจะสีจะออกไปทางด้านสีน้ำตาลหน่อยนะครับถ้าของรัสเซียจะเป็นสีเขียวที่เราเห็น
ค่ะ แล้วก็ถ้ารุ่นใหม่เนี่ยพลาสติกจะจะเยอะขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เขาพัฒนาไงเพราะว่าเพื่อให้ตรวจจับยากขึ้น
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะแต่จริงๆการรายงานแบบนี้เนี่ยการรายงานครั้งแรกออกไปมันสร้างความเสียหายให้กับเรามากพอสมควรนะ
ใช่ก็เหมือนคือการคือคนก็ทักท้วงเฮ้ยเราก็เราก็แบบค้นพบว่ามันใหม่นะแล้วที่ตรวจสอบหรือการทำหน้าที่เหมือนอย่างนี้ฮะว่า อ่ะผมมานั่นก็ได้เดี๋ยวแกะร่องรอยให้ดูก็ได้ว่าได้การนั้นก็ได้ได้ได้ทราบความข้อมูลแล้วว่าเบอร์เบอร์มาน่าเนี่ยเบอร์นาม่าใช่ไหมเบอร์ดาม่า
อ่าเบอร์นามาของมาเลเซีย
คือการรับข่าวเนี่ยผมเข้าใจว่าเขาอ่ะพยายามจะเชื่อว่าถ้าเขาแปลผิดหรือไม่ได้รับข่าวจากข้างใดข้างหนึ่งนะ สิ่งหนึ่งที่มันเป็นผิดปกติอย่างมากคือรีบสรุปต่อท่าทีของมาเลเซียเกินไป
อืม
หมายความว่า หมายความว่าทำไมตัวอ้างว่ารัฐมนตรีต่างประเทศบอกว่า ทำไมบอกว่าระเบิดนั้นตอนนั้นนะว่าไม่ใช่ของใหม่เนี่ยเพื่อไม่ต้องการให้กระแสความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาลุกลามไปมากกว่านี้
ค่ะ
คือในบทสรุปของเบอร์นาม่าเนี่ยก็มองมองอย่างนี้เลยนะว่ามันมี keyword ประมาณมีความคิดเห็นเนี่ย
ค่ะ
บอกว่าคือเอ๊ะคำตอบทำไมมันสำเร็จรูปได้เร็วทำไมวิเคราะห์ได้เร็วแบบได้ขนาดนั้นบอกว่าที่รัฐมนตรีต่างประเทศออกข้อมูลให้ความเห็นอย่างนั้นเพื่อไม่ต้องการให้ความความขัดแย้งมันลุกลามบานปลาย
อืม
เพราะตรงนี้มันก็รู้สึกว่าเฮ้ย ไม่ทำไมไม่พิสูจน์ล่ะทำไมมาเซตคำตอบอันเองเรียบร้อยบอกว่าเออบอกว่าเนี่ย
เพื่อให้เรื่องมันจบพูดง่ายๆอ๋อ
เพื่อให้เรื่องมันจบแล้วก็รักษาท่าทีการเป็นประธานอาเซียนของมาเลเซีย คือคุณแบบ คิดเองชงเองตบเองให้มันรู้สึกว่าตัวเจ้าภาพดูดีแต่ลืมไปว่าการพอมันไม่ได้เช็คข้อมูลอย่างครบรอบด้านเนี่ยแล้วเผอิญว่าเราซิงข้อมูลเร็วทั้งกตแล้วก็กหเนี่ยไปถามเลยตรงๆว่ามันมายังไง นะเอาล่ะกตมาเลเซียเขาก็บีบี้ของไอ้สำนักข่าวจนได้ความจริง
ค่ะ
คุณเมย์ใช่ไหมทุกอย่างตอนเช้ามันจบภายในก่อน สิบนาฬิกาความจริงทุกอย่าง เก้าโมงครึ่งเนี่ยฝ่ายความมั่นคงในประเทศไทยรู้แล้วว่าเฮ้ยอาจารย์มันข่าวปลอม
อืม
คือทางทางนู้นเขาก็โยนว่าเป็นสำนักข่าวผิด
ค่ะ
กตเขาไม่เคยพูดเขาออกตัวอย่างนี้นะเขาบอกไม่เคยพูดไม่รู้เรื่องเลยอ้าวแล้วทำไมเราก็ไม่อยากไปให้มันเกิดปัญหานะเราไม่อยากว่าเราในความรู้สึกคนไทยว่าแล้วทำไมตัวรัฐมนตรีพูดอย่างนั้นท่านสำนักข่าวมันจะมาเต้าเขียนเทียนอย่างนี้ไม่ได้ ก็เลยไม่อยากไปนั่นต่อปล่อยให้มันเป็นบท คำถามมันจบเพียงเท่านี้ดังนั้นเราก็รู้ว่าสิ่งหนึ่งที่พอเขารีบเสพข้อมูลเขากลัวว่าผลมันจะขยายลุกลามเนี่ยอาจจะคิดเยอะแต่อย่าลืมว่าคนไทยเองก็จะมีความรู้สึกต่อท่าทีต่อบทบาทของมาเลเซี่ยไปไม่น้อย
ใช ใช่
นะครับเฮ้ย
ค่ะ
ก็จะมีคนไทยส่วนหนึ่งเขาบอกว่าเนี่ยคุณวางตัวเนี่ยแบบเออรักษาความเป็น
ไม่เป็นกลางอ่ะ
ไม่เป็นกลางบอกเหมือนจะเป็นกลางแต่ไม่เป็นกลางจริงๆนะฮะดังนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ผมคิดว่าเขาคงจะรู้ละบทเรียนคืออะไร
มันน่าจะเดินไปแนวทางไหนอย่างไรฮะ ตอบยากนะคะ
ตอบยาก
อืม
เพราะสถานการณ์มันพัฒนา
ค่ะ
และ กัมพูชาเนี่ย เขาไม่ได้มองเหมือนกับเรา
ค่ะ
เขายังเดินสู่ความต้องการของเขา
ก็คือเขาพยายามยั่วยุใช่ไหมคะยั่วยุฝั่งไทย
ใช่ โยยุฝั่งไทยให้มันเกิดปัญหาไงเขาต้องการจุดชนวน
อืม
ที่ผมดูนะ เขาก็จะต้องดูว่าสถานการณ์ที่บ้านหนองยาแก้วเนี่ย มันเดินไปได้ถึงไหน
ค่ะ
นะตอนนี้ก็ยังถูกเบรกแล้วว่าเป็นเรื่องการสร้างภาพเรื่องอะไรขึ้นมาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเขาต้องจุดทางด้านการสู้รบต่อ
อืมคือต้องมองดีกว่าว่าแต่ละฉากทัศน์เนี่ยมันจะเกิดข้อดีข้อเสียอย่างไรถ้าเกิดการสถานการณ์รบอย่างเป็นรูปแบบเต็มรูปแบบตามข้อแรกของอาจารย์ปณิธานขึ้นมาจริงๆข้อดีข้อเสียมันคืออะไรคะ
ครับ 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 ข้อดีข้อเสียเราต้องดูว่าเรามีความพร้อมขนาดไหน
ค่ะ
ในการที่จะ ปฏิบัติการรบ ในแต่ละพื้นที่เพราะว่าให้ต้องเข้าใจว่าพื้นที่เนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่จุดเดียวมันมีหลายจุดหลายพื้นที่
ค่ะ
มันยาก ตัวนี้ความยากมาอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้น
อืม
จะต้องวางแผนในเรื่องการอำนวยการยุทธในแต่ละพื้นที่ให้ดี
อืม
นะครับ
ซึ่งตรงนี้มันเป็นความยาก
ใช่
ของสถานการณ์นะตรงนี้
ใช่ใช่ครับ
ค่ะแต่ถ้าเกิดมองในข้อที่สองข้อที่สามนะคะอาจารย์วันวิชิตคะคือถ้าเกิดสถานการณ์มันยืดเยื้อต่อไปต่อเนื่องถามว่าคนไทยอดทนได้ไหมข้อดีข้อเสียของตรงนี้คืออะไร
ครับ คือตอนนี้ บางทีการที่จะทำให้คนไทยยอมรับหรือการขอความร่วมมือว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยเราจะต้องไม่ไม่ติดกับดักที่ฝั่งนู้นเขาวางไว้
อืม
คือการเล่นยืมเกม ยืมปากชาวบ้านยืมปากมาเลเซียหรือชาติมหาอำนาจมาบีบมาเล่นมาเล่นงานเราเหมือนข่าว ที่เราเห็นเมื่อเช้าอย่างเงี้ยนะครับคือข่าวปล่อยข่าวลวงหรือข่าวอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เราต้องช่วยกันมาจัดการตรงนี้ให้ได้ นะครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งผมผมคิดว่า สิ่งหนึ่งคนไทยส่วนหนึ่งไม่น้อย เกิดความไม่มั่นใจต่อการทำหน้าที่ของประธานอาเซียนอย่างมาเลเซียอันนี้ต้องพูดอย่างตรงตรงมานะครับ
ค่ะ
ในความรู้สึกของคนไทยดังนั้นถ้าระยะเวลาอีกเดือนครึ่งเศษเนี่ยเปลี่ยนมือเป็นฟิลิปปินส์ ภาพจะดูเป็นกลางขึ้นหรือเปล่าในสายตาคนไทย
ค่ะ
ฟิลิปปินส์กับคนไทยมีอัธยาศัยอะไรอย่างบุคลิกอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เขาก็มีความจำฝังใจครั้งที่สมัยฮุนเซนเป็นประธานอาเซียน ไม่เอาเรื่องการแถลงการร่วมเรื่องปัญหาทะเลจีนใต้เพราะตอนนั้นฮุนเซนเอาใจจีนโอแบบสุดกำลัง
ค่ะ
เวียดนามฟิลิปปินส์เนี่ยเดือดดาลมากคุณเมย์ถ้าถ้าจำกันได้ เพราะว่าฟิลิปปินส์ก็เป็นชาติหนึ่งที่มีเรื่องข้อมูลเหล่านี้เกี่ยวกับทั้งไทยและกัมพูชาเนี่ยดังนั้นผมคิดว่าเขาน่าจะจัดสมดุลในการวางตัวให้คนไทยสบายใจขึ้น